สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเบิ่งวิธีการปลูก ยาสูบเงินแสนเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นการขุดร่อง อันนี้เพิ่งเริ่มนะคะ อันนี้คือจังหวัดอำนาจเจริญเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเพิ่งเริ่ม เพิ่นเพิ่งสิลงเบี้ยมัน
ตู้ตู้ตู้ แม่เห็นยังวะ
เพิ่นเพิ่งสิลงเบี้ยมัน
ตู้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  ตู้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 
ใส่ผงพูนแม่น้ำพูน
ว่าอย่าไปเหยียบร่องเพิ่นลูก ไปไถหม่องเดินพุ่นลูกไปพุ่น
อันนี้ปั้นปุ๋ยแล้ว
เดินเป็นแปนพุ่นไป
ปุ่นนี่มันไปทั้งพูน
ออกออกไปเดินเป็นแปนไป
ไปบ่ได้ไปบ่ได้มันฆ่าดิ
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบคู่เพิ่นเด้อ
ไปยังไปไปเลย
มันฆ่าติดกันนี่
มาพ่อไปให้ไหม
ไปข้ามไปเดินพุ่นเด้อไปเดินพุ่น โฮมพุ่นเด้อเดินโฮมพุ่นเด้อ เดินโฮมพุ่นเด้อไปโฮมพุ่นไป เออ เฮาก็สิไปเบิ่งเบี้ยยา ว่ามันเป็นจั่งใด เพิ่นก็สิคัดเบี้ยที่ใหญ่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิคัดเบี้ยที่มันใหญ่ นะคะ ไปปลูก
ไถโพดปะนี่นี่นี่ยังไม่ไถเนี่ย ทั้งเนี่ยไม่ไถอ่ะ
ยายกล้าเบี้ยจักเดือน เดือนหนึ่งได้บ่ฮึ นี่เพิ่นก็กำลังคัดเอาเบี้ย
เดือนแล้วเนาะ
เพิ่นก็สิกำลังคัดเอาเบี้ยใหญ่มัน
ช่วงเราสิลงเกี่ยวข้าวนี่ ได้เดือนหนึ่งอยู่ดอก ฝนก็สิตก
ไถเนี่ยแต๊ดเหมือนตาไถเหมือนพ่อไถเนี่ยแต๊ด
เจ็บปวด
บ่พ่อหมุนตามไว้ล่ะ
ข้าวเดียวคนเดียว
ก็สิใช้น้ำจากหม้องนี้เนาะพี่น้อง นะคะ
เอ๊ะ